สวัสดีค่ะนักศึกษาทุกท่านคะชุดวิชาอารยธรรมมนุษย์ในโมดูลที่ 2 เรื่องอารยธรรมอินเดีย ในโมดูลนี้จะประกอบไปด้วย 3 ตอนค่ะ ตอนแรกอารยธรรมอินเดียสมัยโบราณ ตอนที่ 2 อารยธรรมอินเดียสมัยกลาง และก็ตอนที่ 3 คืออารยธรรมอินเดียก่อนเข้าสู่สมัยใหม่ค่ะ ในโมดูลนี้นะคะเนี่ยจะไปวัตถุประสงค์ด้วยกันเนี่ย4วัตถุประสงค์ วัตถุประสงค์แรกคืออธิบายลักษณะสำคัญของอารยธรรมอินเดียสมัยโบราณได้ ข้อที่2นะคะอธิบายลักษณะสำคัญของอารยธรรมอินเดียสมัยกลางได้ แล้วก็เรื่องข้อที่3นะคะอธิบายลักษณะสำคัญของอารยธรรมอินเดียก่อนเข้าสู่สมัยใหม่ได้ และข้อสุดท้ายคือข้อที่ 4 เปรียบเทียบลักษณะสำคัญของอารยธรรมอินเดียแต่ละสมัยได้ ในทั้ง 3 ตอนนี้นะคะมาดูที่ตอนแรกก่อนนะคะ ตอนแรกคือจะเป็นพูดถึงเรื่องของอารยธรรมอินเดียสมัยโบราณค่ะ จะแบ่งเนื้อหาออกเป็น 3 เรื่องด้วยกัน เรื่องแรก อารยธรรมสินธุ เรื่องที่ 2 อารยธรรมสมัยอารยันค่ะ แล้วก็เรื่องที่ 3 อารยธรรมอินเดียสมัยราชวงศ์ ทั้ง 3 เรื่องนี้จะมีวัตถุประสงค์อยู่ด้วยกัน 3 ข้อค่ะ ข้อที่ 1 คืออธิบายลักษณะสำคัญของอารยธรรมลุ่มแม่น้ำสินธุได้ ข้อที่2นะคะ อธิบายลักษณะสำคัญของอารยธรรมอารยันได้ และข้อที่ 3 อธิบายลักษณะสำคัญของอารยธรรมอินเดีย สมัยราชวงศ์ได้ มาดูค่ะว่าในแต่ละตอนนะคะและก็แต่ละเรื่องจะมีเนื้อหาอะไรบ้าง มาดูที่เรื่องแรกค่ะ คืออารยธรรมสินธุ อารยธรรมสินธุเนี่ยกลุ่มชนกลุ่มแรกที่เข้ามาตั้งถิ่นฐานในบริเวณอารยธรรมสินธุคือพวกชาวดาวินเดียนค่ะ เข้ามาตั้งถิ่นฐานอะไรบ้าง เขาสามารถค้นพบซากเมืองโบราณ2แห่งที่สำคัญคือเมืองโมเฮนโจดาโร แล้วก็เมืองฮารัปปา ทั้งสองเมืองนี้พอขุดเข้าไปปุ๊บจะพบว่าโอ้โห เมืองเขาสร้างความเจริญค่อนข้างจะมาก สร้างความเจริญในเรื่องอะไรบ้าง เรื่องการวางผังเมืองอย่างเป็นระบบ เขาวางผังอย่างเป็นระบบเลยค่ะว่าตรงนี้เป็นอาคารสถานที่แบบไหน อาคารของหน่วยการปกครองเป็นแบบนี้ อาคารของบ้านประชาชนมีลักษณะแบบไหนนะคะเขาวางผังเมืองอย่างเป็นระบบอย่างมาก นี่คือความเจริญที่พบได้ของพวกชาวดาวินเดียนนะคะที่เข้ามาตั้งถิ่นฐานบริเวณที่ราบลุ่มแม่น้ำสินธุนั่นเอง ประชาชนที่อาศัยอยู่บริเวณลุ่มแม่น้ำสินธุในช่วงเวลานี้ก็จะประกอบอาชีพกสิกรรมแล้วก็เลี้ยงสัตว์ค่ะ มีการผลิตเครื่องมือเครื่องใช้ประเภทต่างๆเกิดขึ้น มีการทำเครื่องปั้นดินเผาที่มีลวดลายสีดำบนพื้นสีแดง รู้จักการปั่นฝ้ายนะคะ แล้วก็รู้จักการทอผ้าขึ้นใช้ในช่วงเวลานี้เช่นเดียวกันค่ะ นับถือเทพเจ้าหลายองค์ แต่ส่วนใหญ่จะเป็นเทพผู้หญิงหรือเทพสตรีนั่นเองค่ะ แล้วก็มีการความเชื่อเรื่องภูตผีปีศาจนะคะ แล้วก็เทพเจ้าที่สิงสถิตอยู่ตามธรรมชาติต้นไม้ ลำธาร ภูเขาฝน น้ำ เชื่อแบบเนี้ย และที่สำคัญที่สุดเขาสันนิษฐานว่า กลุ่มชนกลุ่มนี้มีการติดต่อกับดินแดนเมโสโปเตเมีย เพราะอะไร เพราะว่าเขาพบ เครื่องมือเครื่องใช้ที่เป็นที่เรียกว่าเครื่องปั้นดินเผานะคะ ที่มีลักษณะเฉพาะของบริเวณลุ่มแม่น้ำสินธุ แต่ไปพบที่เมโสโปเตเมีย แล้วเขาพบเครื่องประดับบางอย่างนะคะที่เป็นลักษณะเฉพาะของดินแดนเมโสโปเตเมียที่บริเวณลุ่มแม่น้ำสินธุ ดังนั้นเขาก็เลยสันนิษฐานว่าทั้งสองแห่งนี้มีการติดต่อสัมพันธ์กันอยู่ค่อนข้างจะมากค่ะ อารยธรรมต่อไปนะคะคืออารยธรรมสมัยอารยันค่ะเรื่องต่อไปนะคะอารยันเนี่ยเข้ามารุกรานนะคะและก็ยึดครองดินแดนทางตอนเหนือของอินเดียตามที่ราบลุ่มแม่น้ำคงคา จากนั้นก็สร้างบ้านเมืองและความเจริญขึ้นที่สำคัญคือเขาเข้ามารุกรานแล้วก็ขับไล่ชาวดาวิเดียน ออกไปนะดาวิเดียนซึ่งเป็นเจ้าของบริเวณนี้ไล่ออกไปบางคนก็หนีออกไปอยู่ป่าบางคนโดยเฉพาะผู้หญิงที่หนีไม่ทันก็ถูกจับไปเป็นข้าทาสบริวาร ในบ้านของชาวอารยันนั่นเองชาวอารยันจะเป็นคนที่รูปร่างแตกต่างกับดาวิเดียนอย่างชัดเจนมาก ดาวิเดียนเป็นคนที่ตัวสูงๆผิวคล้ำๆผมหยิกๆส่วนอารยันจะเป็นคนที่ผิวขาวตัวเล็กๆแต่ค่อนข้างที่จะโหดร้ายกว่า อารยันเนี่ยประกอบอาชีพเพาะปลูกพืชที่ปลูกก็ส่วนใหญ่จะเป็นข้าวชนิดต่างๆอารยันจะนับถือ แม่วัวว่าเป็นสมบัติและทรัพย์สินที่มีค่ามากที่สุดทำให้แม่วัวเนี่ยกลายเป็นสัตว์ที่คนอารยันเนี่ยให้ความเคารพบูชาห้ามบริโภคเนื้อวัวซึ่งเป็นต้นเขาของผู้ที่นับถือศาสนาฮินดูนั่นเองนะคะที่นับถือว่าวัวเนี่ยเป็นสัตว์ศักดิ์สิทธิ์นะคะแล้วก็ในช่วงของอารยันที่เข้ามาที่บริเวณลุ่มแม่น้ำสินธุนี้นะคะเราจะแบ่งความเจริญของอารยธรรมของอารยันเนี่ยออกเป็น2ยุคด้วยกันยุคแรกก็คือยุคพระเวทค่ะ ยุคพระเวทเนี่ยจะเป็นยุคที่ถือว่าอารยันเนี่ยมีการตั้งมั่น นะคะที่ในบริเวณนี้อย่างมั่นคงแล้ว พอตั้งมั่นแล้วปุ๊บก็พยายามที่จะรวบรวมคัมภีร์ทางศาสนาที่เรียกว่าคัมภีร์พระเวทมีอยู่3เล่ม นะคะมีฤคเวทอายุรเวทแล้วก็สามเวทเราเรียกรวมกันว่าไตรเวทนั่นเอง ลักษณะการปกครองที่หลังมีการรวมตัวกันแล้วก็จะมีการปกครองที่หัวหน้าเผ่าก็เริ่มเป็นราชา จะมีความกล้าหาญมาก ต้องเป็นคนที่มีความสามารถในการรบเนื่องจากว่าชาวอารยันเนี่ยจะนิยมการทำสงครามมากเริ่มมีการเพาะปลูกนะคะเริ่มมีการเพาะปลูกข้าวชนิดต่างๆมีการเลี้ยงสัตว์ประเภทวัวนะคะและถือว่าใครก็ตามที่มีวัวเยอะคนนั้นเนี่ยมั่งคั่ง เลี้ยงแพะแกะม้าต่างๆนะคะสังคมของชาวอารยันในยุคพระเวทเนี่ยจะเป็นสังคมที่เขาบอกว่าสงบสุขมาก หน่วยการปกครองที่เล็กที่สุดคือครอบครัวผู้ชายจะทำหน้าที่เป็นหัวหน้าครอบครัวและก็ทำหน้าที่ในการเป็นผู้นำของพิธีทางศาสนาด้วยนะคะ เริ่มมีการแบ่ง หรือเกิดระบบวรรณะขึ้นเพราะอะไร เพราะในช่วงแรกเนี่ยอย่างที่บอกว่าเมื่อดาวิเดียนโดนเข้ามาอยู่นะคะโดนจับเข้ามาเป็นข้าทาสก็เกิดการผสมผสานกันขึ้นมาดังนั้นชาวอารยันกลัวว่าถ้าเกิดการผสมผสานขึ้นระหว่างอารยันกับดาวิเดียนลูกที่เกิดมาส่วนใหญ่จะเป็นดาวิเดียนก็เลยกลัวว่าอารยันจะโดนกลืนเผ่าพันธุ์ ก็เลยห้ามการผสมผสานกันขึ้นระหว่างอารยันกับดาวิเดียนทำให้เกิดระบบวรรณะขึ้นมานะคะแล้วก็เชื่อเรื่องเทพเจ้าที่มีอยู่ตามธรรมชาตินั่นเองค่ะ ยุคต่อไปคือมหากาพย์มหากาพย์เนี่ยเรื่องราวของยุคมหากาพย์จะพบใน2เล่มสำคัญก็คือมหาภารตยุทธแล้วก็รามเกียรติ์นั่นเองลักษณะการเมืองในช่วงเวลานี้จะแบ่งเป็น2แบบแบบสาธารณรัฐที่ปกครองด้วยสภาอมาตย์ในระบบรัฐสภาแล้วก็รัฐแบบราชาธิปไตยที่ปกครองด้วยกษัตริย์ มีการใช้เหรียญทองแดงแทนการใช้วัว ในการใช้วัวแบบไหนในการแลกเปลี่ยนสินค้าสมัยก่อนจะซื้ออะไรก็เดินจูงวัวไปแต่ตอนนี้ใช้เหรียญทองแดงแทนมีการค้าที่เจริญรุ่งเรืองมากและก็ระบบวรรณะในช่วงเวลานี้มีความชัดเจนขึ้นแบ่งเป็น4วรรณะคือวรรณะพราหมณ์ วรรณะกษัตริย์แล้วก็วรรณะแพทย์แล้วก็วรรณะสูตร4วรรณะด้วยกันชัดเจนมากขึ้นกว่าในยุคพระเวทนั่นเองค่ะสังคมในช่วงเวลานี้ของอินเดียก็เกิดศาสนาขึ้นเยอะแยะมากมายนะคะในช่วงเวลานี้ศาสนาเชนศาสนาพราหมณ์แล้วก็ศาสนาพุทธค่ะในช่วงปลายของยุคมหากาพย์มีชาวต่างชาติเข้ามารุกรานแล้วก็เริ่มมีอิทธิพลต่ออารยธรรมอินเดียอย่างมากเช่นเดียวกันค่ะ เรื่องต่อไปนะคะคืออารยธรรมสมัยราชวงศ์เริ่มแรกเลยของอินเดียคือราชวงศ์โมริยะค่ะจะเป็นราชวงศ์ที่ผสมผสานกันนะคะเป็นกลุ่มชนที่เข้ามาเป็นต้นเขาของราชวงศ์นี้คือเป็นชนเผ่าอารยันผสมกับชาวดาวินเดียนนะคะกลุ่มคนนี้นะคะเข้ามารวบรวมนะคะรวมตัวกันเป็นจักรวรรดิโดยมีจัตคุปเป็นหัวหน้าเผ่าโมริยะกีทาทัพเข้ามานะคะแถวลุ่มแม่น้ำปัญจาบนะคะแล้วก็สามารถรวบรวมแคว้นเล็กๆในบริเวณลุ่มแม่น้ำคงคาเอาไว้ได้ทั้งหมดค่ะขับไล่ชาวต่างชาติจำได้ใช่ไหมคะที่เข้ามาในช่วงปลายยุคมหากาพย์ออกไปจากอินเดียและต่อมาก็เข้ามานะคะแล้วก็รวบรวมบริเวณ เมืองต่างๆหรือแคว้นต่างๆเข้าด้วยกันในบริเวณลุ่มแม่น้ำสินธุและจากนั้นก็เลยสถาปนาราชวงศ์โมริยะขึ้นปกครองอินเดียค่ะพระมหากษัตริย์ที่โดดเด่นอย่างมากเลยและได้รับการยกย่องว่าเป็นพระมหากษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของโลกเลยเราทุกคนต้องรู้จักดีอย่างแน่นอนเลยก็คือพระเจ้าอโศกมหาราชนั่นเองพระองค์เนี่ย ทรงมีคุณูปการในเรื่องของการเผยแผ่พุทธศาสนาค่ะจะเห็นได้ว่าในช่วงเวลานี้เนี่ย ในช่วงเวลาของพระเจ้าอโศกมหาราชเนี่ยมีความเจริญอย่างมากเลยนะคะในเรื่องราวของพุทธศาสนาไม่ว่าจะเป็นอารยธรรมอะไรก็ตามด้านไหนก็ตามส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของศาสนาเข้ามาเกี่ยวข้องมาดูเรื่องแรกก่อนด้านศิลปกรรม มีการสร้างนะคะศิลปกรรมที่ซึ่งส่วนใหญ่ก็คือได้แก่เรื่องของการก่อสร้างแล้วก็ประติมากรรมการก่อสร้างก่อนนะคะจะได้รับอิทธิพลจากเปอร์เซียแล้วก็กรีกมีการก่อสร้างเสาหินและก็สถูปนะโดยเสาหินที่โดดเด่นนะคะพระเจ้าอโศกเนี่ยก็จะสร้างเสาหินขึ้นมา ที่เสาหินเนี่ยจะจารึกพระธรรมคำสั่งสอนเอาไว้นะคะทางพุทธศาสนา หลังจากนั้นพระองค์เผยแผ่หรือขยายอาณาเขตไปที่ใดก็ตามก็จะเอาเสาหินเนี่ยไปตั้ง ตามเขตนั้นเป็นการแสดงให้เห็นถึงการเผยแพร่อาณาเขตแล้วก็เผยแพร่พุทธศาสนาไปด้วยเราเรียกเสาหินนั้นว่าเสาหินพระเจ้าอโศกนั่นเองค่ะส่วนสถูปก็ถือว่าเป็นสถูปที่งดงามที่สุดในช่วงเวลาหนึ่งนะคะในช่วงเวลานั้นสถูปที่ถือว่างามที่สุดคือสถูปที่เมืองสันจีนั่นเอง ส่วนประติมากรรมค่ะก็จะนิยมแกะสลักหินนะคะประดับไปที่วัดบ้างนะคะงานแกะสลักส่วนใหญ่จะเป็นงานที่เกี่ยวข้องกับศาสนาพุทธประวัตินะคะเทพ ต่างๆเยอะแยะมากมายและงานแกะสลักที่ถือว่ามีชื่อเสียงอย่างมากและถือว่างดงามที่สุดก็คือภาพแกะสลักนะคะ หรืองานแกะสลักที่หัวเสานะที่เราบอกว่าเสาหินพระเจ้าอโศกก็มีการแกะสลักเป็นรูป สัตว์ต่างๆนะทางพุทธศาสนาเอาไปประดับไว้ตามหัวเสาที่เรียกว่าเสาหินพระเจ้าอโศกนั่นเอง หลังจากสิ้นสมัยพระเจ้าอโศกแล้วราชวงศ์โมริยาก็ค่อยๆค่อนข้างจะอ่อนแอลงค่ะ เข้าสู่ราชวงศ์ใหม่คือราชวงศ์สังกะ ราชวงศ์สังกะเนี่ยนับว่าเป็นยุคที่ถือว่าต่างชาติเนี่ยนะคะเป็นยุคต่างชาติราชวงศ์แรกเลยที่เข้ามาปกครองอินเดีย ความเจริญในช่วงนี้เกิดอะไรบ้าง เกิดวรรณคดีนะคะมีวรรณคดีมีการรวบรวมตำราพุทธศาสนาขึ้น เรียกว่าปัญหาของพระเจ้ามิลินเป็นเหมือนเป็นวรรณคดีถามตอบละค่ะ ปัญหาทางศาสนา ส่วนด้านศิลปกรรมก็จะมีงานศิลปะแบบกรีกเข้ามาปะปนเป็นครั้งแรก จะเห็นได้ว่ารูปปั้นหน้าพระปฏิมาของพระพุทธเจ้าในช่วงนี้จะมีความ งดงามตามแบบของเทพเจ้าอพอลโลคือหล่อมากนะคะดูดีมากนะจะมีลักษณะที่บุรุษควรจะมี 32 ประการนะคะถือว่างดงามที่สุดในช่วงเวลานี้ เกิดศิลปะแบบคันธราชขึ้น คือรูปหน้าพระปฏิมาอย่างที่บอกละค่ะจะมีความคล้ายกรีกนะคะแล้วก็พระพุทธรูปคันธราชเนี่ยได้รับการยกย่องว่าเป็นจากทั่วโลกเลยว่าเป็นศิลปะที่งามที่สุดค่ะแล้วก็มีการวาดภาพบนฝาผนังถ้ำนะคะที่ถ้ำอชันตะต่างๆนะคะถ้ำบาจาถ้ำอชันตะต่างๆนะคะส่วนใหญ่ก็จะเป็นภาพที่เกี่ยวกับพระพุทธประวัติทั้งสิ้น ราชวงศ์ต่อไปค่ะคือราชวงศ์กุศนะ กษัตริย์ที่มีชื่อเสียงนะคะอย่างมากเลยของในสมัยนี้ก็คือจะเป็น พระเจ้ากนิษกะนะคะราชวงศ์กุศนะเนี่ยจะเป็นพวกหยูชีที่อพยพเร่ร่อนมาจากทะเลทรายเลี้ยงสัตว์เข้ามาจากทะเลทรายโกบีเข้ามานะคะแล้วก็ยึดครองดินแดนบริเวณนี้นะคะโดยพระเจ้ากนิษกะเนี่ยทรงได้รับยกย่องอย่างมากในเรื่องของการ อุปถัมภ์พระพุทธศาสนาโดยพระองค์สนับสนุนพุทธศาสนานิกายมหายานค่ะแล้วก็เผยแพร่พุทธศาสนานิกายมหายานเนี่ยไปยังบริเวณภาคเหนือของอินเดียและในดินแดนต่างๆนะคะทำให้พุทธศาสนานิกายมหายานเนี่ยเผยแพร่ไปยังที่ไหนบ้างทิเบต จีนญี่ปุ่นแล้วก็เกาหลีนะคะเพราะฉะนั้นประเทศเหล่านี้ก็คือจะเป็นพุทธแต่เป็นพุทธแบบมหายานโดยการใช้เส้นทางทางการค้าเป็นหลักในการเผยแพร่นะคะมีการสร้างสถูปและเจดีย์ขนาดใหญ่ขึ้นเป็นจำนวนมากซึ่งเป็นสิ่งก่อสร้างที่ถือว่าค่อนข้างจะงดงามอย่างมากเลยค่ะนะคะแล้วก็ทรงบำรุงเศรษฐกิจต่างๆเยอะแยะมากมายนะคะมีการสร้างมีการประดิษฐ์ เครื่องเทศไม้เหรียญกระสาบและก็เหล้าองุ่นด้วยถือว่าในช่วงเวลานี้ค่อนข้างจะมีความเจริญอย่างมากเลยค่ะ ตอนที่2นะคะเรื่องอารยธรรมอินเดียสมัยกลางค่ะ จะประกอบไปด้วยนะคะเรื่องแรกอารยธรรมสมัยราชวงศ์คุปตะ เรื่องที่2อารยธรรมสมัยหลังราชวงศ์คุปตะค่ะ มีวัตถุประสงค์ที่สำคัญเนี่ยนะคะ2ข้อ ข้อแรกอธิบายลักษณะสำคัญของอารยธรรมสมัยราชวงศ์คุปตะได้ ข้อที่2อธิบายลักษณะสำคัญของอารยธรรมสมัยหลังราชวงศ์คุปตะได้มาดูที่เรื่องแรกก่อนนะคะคืออารยธรรมสมัยราชวงศ์คุปตะค่ะนะคะราชวงศ์นี้เนี่ยจะมีความเจริญรุ่งเรืองอย่างมาก จนกระทั่งได้ชื่อว่าเป็นยุคทองของอารยธรรมอินเดีย โดยมีความเจริญสูงสุดในทุกๆด้านเลยค่ะกษัตริย์ที่มีชื่อเสียงคือพระเจ้าจันทคุปต์ที่2นั่นเองค่ะ มาดูในแต่ละด้านว่ามีอะไรบ้างด้านการปกครองค่ะ พระองค์เนี่ยจะปกครองด้วยระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชแบบเดียวกับที่ปกครองในสมัย ราชวงศ์โมริยะเลยค่ะส่วนด้านสังคมเขาบอกว่ามีหลวงจีนท่านหนึ่งนะคะคือหลวงจีนฟาเหียน เดินทางมาจากจีน นะคะเข้ามา อินเดียแล้วก็พบว่าในช่วงเวลานี้สังคมอินเดียมีความสุขอย่างมากแล้วก็พลเมืองเนี่ยค่อนข้างจะร่ำรวยมาจากอะไรบ้างร่ำรวยมาจากการที่เขามีการติดต่อค้าขายกับดินแดนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ด้านวรรณคดีก็ถือว่าเป็นสมัยยุคทองเลยค่ะของวรรณคดีสันสกฤต แล้วก็ได้รับการสนับสนุนอย่างมากเลยจากพระมหากษัตริย์ส่วนด้านการศึกษาอันนี้ที่สำคัญมากมีมหาวิทยาลัยเกิดขึ้นในช่วงเวลานี้และมหาวิทยาลัยที่เกิดขึ้นในช่วงเวลานี้เป็นแบบไหนจะเป็นมหาวิทยาลัยที่มีชื่อเสียงเฉพาะทางใครอยากเรียน ภาษาสันสกฤตต้องไปเรียนมหาลัยนี้ใครอยากเรียนภาษาฮินดูก็ต้องไปเรียนภาษา มหาวิทยาลัยนี้นะคะนี่คือมหาวิทยาลัยที่มีลักษณะ เฉพาะทางนั่นเองค่ะด้านศาสนาก็มีการฟื้นฟูลัทธิฮินดูใหม่ขึ้นมา ด้านศิลปกรรมค่ะนิยมสร้างโบสถ์มีการนำเป็นศิลปะแบบพุทธรวมผสมผสานกับฮินดูพระพุทธรูปก็ถือว่าในช่วงเวลานี้ถือว่างดงามสมัยหนึ่งของอินเดียเลยค่ะ ส่วนจิตรกรรมฝาผนังก็จะงามมากเหมือนกันแสดงอารมณ์เช่น ภาพฝาผนังที่ถ้ำอชันตะนะคะจะถึงแสดงอารมณ์ถึงความที่ค่อนข้างที่จะชัดเจนอย่างมากเลยนะคะแต่เมื่อ หลังไปปลายนะคะราชวงศ์คุปตะก็จะเริ่มไปปลายของราชวงศ์ก็จะเริ่มเสื่อมลงแล้วก็ค่อยๆสิ้นสุดลงนะคะโดยจะมีกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งที่เรียกว่าพวกชาวฮั่นเนี่ยเริ่มเข้ามารุกรานนะคะทำให้อารยธรรมอินเดียในช่วงเวลานี้เนี่ยนะคะในช่วงปลายของราชวงศ์คุปตะก็แตกออกเป็นแคว้นเล็กแคว้นน้อยหลากหลายแคว้นมากเลยค่ะนะคะเรื่องต่อไปนะคะคืออารยธรรมสมัยหลังราชวงศ์คุปตะค่ะก็คือหลังจากที่ปลายคุปตะ ราชวงศ์ต่างๆนะคะพอคุปตะแตกก็เกิดแคว้นต่างๆลุกขึ้นมานะคะต่อสู้กันแย่งชิงกันนะคะสุดท้ายก็มีชาวฮินดูกลุ่มหนึ่งนะคะเข้ามารวบรวมดินแดนหรือแคว้นต่างๆที่แตกแยกกันเนี่ยรวบรวมเข้าป่าแล้วก็ตั้งเป็นราชวงศ์ใหม่ขึ้นนะคะก็คือราชวงศ์หันษานั่นเอง ขับไล่พวกฮั่นที่เข้ามาช่วงปลายคุปตะเนี่ยออกไป กษัตริย์ที่มีอำนาจในสมัยนี้แล้วก็มีชื่อเสียงอย่างมากเลยของสมัยราชวงศ์หันษาคือพระเจ้าหันษาวัฒนานั่นเองค่ะ พระองค์สร้างอะไรไว้บ้างสร้างอารยธรรมอะไรให้กับอินเดียบ้างทรงอุปถัมภ์พุทธศาสนามหายานควบคู่ไปกับศาสนาฮินดู และในสมัยนี้ก็ยังมีความเจริญอย่างมากทั้งทางด้านการปกครองกฎหมายเศรษฐกิจแล้วก็มีความ สัมพันธไมตรีอันดีกับเพื่อนบ้านด้วยแต่หลังสมัยของพระองค์ค่ะอาณาจักรก็แตกแยกอีกเหมือนเดิมค่ะเป็นแคว้นอิสระหลายแคว้นและก็ยังถูกมุสลิมเข้ารุกรานก็คือพวกเติร์กและก็พวกมองโกนั่นเองค่ะ ตอนที่ 3 นะคะ เรื่องอารยธรรมอินเดียก่อนเข้าสู่สมัยใหม่ค่ะ จะมีด้วยกัน 2 เรื่องคือ เรื่องที่ 1 อารยธรรมสมัยราชวงศ์โมกุลค่ะ เรื่องที่ 2 ก็คืออารยธรรมอินเดียกับการเข้ามาของชาวตะวันตก วัตถุประสงค์มีอยู่ 2 ข้อเช่นเดียวกันค่ะ ข้อที่ 1 อธิบายลักษณะสำคัญของอารยธรรมสมัยราชวงศ์โมกุลได้ ข้อที่ 2 อธิบายอารยธรรมอินเดียกับการเข้ามาของชาวตะวันตกได้ มาดูที่เรื่องแรกก่อนนะคะ คือเรื่อง อารยธรรมสมัยราชวงศ์โมกุลค่ะ จักรพรรดิที่ถือว่าสร้างความเจริญให้กับจักรวรรดิโมกุลนะคะ มีอยู่ด้วยกันหลายพระองค์ด้วยกันค่ะ ที่สำคัญคือพระเจ้าอักบา หรือที่เรียกว่าอักบามหาราช หรือจักรพรรดิอักบานั่นเองค่ะ ทรงเป็นนักรบที่ยิ่งใหญ่มาก และก็ทรงเป็นนักปกครองที่ถือว่าชาญฉลาดที่สุด พระองค์ได้สร้างความเจริญให้กับ อินเดียอย่างมากเลยนะคะ ในช่วงเวลานี้ โดยมีอะไรบ้าง ด้านแรกคือด้านการปกครอง สมัยจักรพรรดิอักบาเนี่ยนะคะ ทรงสามารถขยายอาณาเขตไปอย่างกว้างขวางมาก ทรงจัดการปกครองแบบใหม่ นะคะ โดยการรวบอำนาจเข้าสู่ศูนย์กลาง มีการส่งตัวแทนจากศูนย์กลางเนี่ยนะคะ ศูนย์กลางเนี่ยออกไปปกครองในส่วนภูมิภาคต่างๆ นอกจากนี้พระองค์ยังสร้างสถาบันพระมหากษัตริย์ให้มีอำนาจเด็ดขาด และก็บริหารราชการแผ่นดินให้แบ่งเป็นข้าราชการออกเป็น2ฝ่าย นะคะ คือฝ่ายปกครองกับฝ่ายเก็บภาษี แล้วก็จะมีข้าราชการฝ่ายภาษีเนี่ยทำหน้าที่ในการเก็บภาษีต่างๆด้วย ด้านศาสนาค่ะ พระเจ้าอักบราเนี่ยนะคะทรงนับถือศาสนาอิสลาม แต่ก็พระองค์เนี่ย โดดเด่นตรงที่ว่าพระองค์เนี่ยทรงผ่อนปลนการนับถือศาสนาโดยเฉพาะศาสนาฮินดู เนื่องจากว่าประชาชนส่วนใหญ่นับถือศาสนาฮินดู และก็พระองค์เนี่ยมีพระมเหสีองค์หนึ่งที่เป็นชาวฮินดูด้วย ดังนั้นจึงต้องเปิดโอกาสให้มีชาวฮินดูเนี่ยเข้ามารับราชการนะคะเทียบเท่ากับชาวมุสลิมเลยค่ะ นะคะแต่พอมาสมัยหลังของพระองค์คือพระเจ้าจาหันกีก็กลับมาเคร่งครัดมุสลิมใหม่นะคะเคร่งครัดใหม่เป็นพระองค์เป็นมุสลิมที่เคร่งครัด พระองค์ก็เลยกีดกันนะคะการนับถือศาสนาอื่นๆนะคะในช่วงเวลานี้ทำลายโบสถ์วิหารต่างๆไปเยอะแยะมากมายนะคะ ด้านสถาปัตยกรรมนะคะในสมัยหนึ่งนะคะในสมัยนั้นนะคะมีการสร้างพระราชวังแห่งใหม่ที่เรียกสร้างเมืองแล้วกันนะคะฟาเตปูสิคีแต่ว่าสร้างเขาบอกสวยมากแต่สร้างได้15 ปีก็เลิก ไม่อยู่ไม่ได้ละเพราะอะไรไม่มีน้ำก็เลยต้องย้ายกลับมาที่เดิมนะคะแล้วก็มีในสมัยพระเจ้าซาเจฮานนะคะพระองค์ก็ทรงย้ายเมืองหลวงไปกลับมาที่เดลีใหม่แล้วก็พระองค์ก็สร้างสุเหร่ามุกสร้างทัชมาฮานะคะที่ถือว่ามีชื่อเสียงที่สุดในปัจจุบันเป็นสถาปัตยกรรมที่มีชื่อเสียงมากสร้างขึ้นนะคะ เพื่อระลึกถึงพระมเหสีของพระองค์ที่เสียชีวิตไปนะคะสวรรคตไปสุสานแห่งนี้จะมีการสร้างด้วยหินอ่อนสีขาวประดับ เพชร พลอยหินโมราต่างๆเยอะแยะมากมาย ส่วนจิตรกรรมนะคะที่โดดเด่นที่สุดก็คือในสมัยของหลังของพระเจ้าจาหันกรีนั่นเองค่ะศิลปะในสมัยนี้นะคะจะเป็นศิลปะแบบอิหร่าน อินเดียแล้วก็ยุโรปผสมผสานกันถือว่าสวยมากนะคะด้านวรรณคดีค่ะจะมีการเขียนตำรา แล้วก็แต่งวรรณคดีเป็นภาษาพื้นเมือง เกิดภาษาใหม่ขึ้นมาคือภาษาอุรดูนะคะเป็นการผสมผสานระหว่างภาษาอาหรับนะคะเปอร์เซียแล้วก็ภาษาฮินดูนั่นเองค่ะส่วนราชวงศ์โมกุลเนี่ยช่วงปลายๆก็เริ่มเสื่อมลงโดยเฉพาะในสมัยพระเจ้าโอรังเซบนั่นเองเนื่องจากว่านโยบายกดขี่ด้านเชื้อชาติและก็ศาสนานั่นเองค่ะทำให้ในช่วงปลายหลังๆราชวงศ์นี้เนี่ยค่อนข้างจะอ่อนแอสุดท้ายก็เสียให้กับอังกฤษนั่นเองค่ะ เรื่องต่อไปนะคะเรื่องสุดท้ายคืออารยธรรมอินเดียกับการเข้ามาของชาวตะวันตกกลุ่มชนกลุ่มแรกเลยหรือประเทศแรกเลยนะคะหรือชนชาติแรกละกันนะคะที่เข้ามาในอินเดียก็คือโปรตุเกสเข้ามาคือวัตถุประสงค์แรกเลยคือเพื่อเผยแพร่คริสตศาสนา แต่หลังๆการเผยแพร่คริสตศาสนาไม่ได้สร้างผลประโยชน์อะไรให้กับโปรตุเกสมาก วัตถุประสงค์ของการเข้ามาของโปรตุเกสจึงเปลี่ยนไป ก็คือจากการเผยแพร่คริสตศาสนาเปลี่ยนมาเป็นเพื่อค้าขาย เพราะว่ากำไรจากเครื่องเทศเนี่ยมันมหาศาลมาก ก็เลยทำให้โปรตุเกสเนี่ยสนใจที่จะค้าขายกับชาวอินเดียมากกว่าที่จะเผยแพร่คริสตศาสนาค่ะ กลุ่มชนต่อมาที่เข้ามาในช่วงเวลานี้คือชาวฮอลันดา หลังจากที่การเข้ามาของโปรตุเกสแล้ว ชาติที่เดินทางเข้าสู่อินเดียต่อมาคือชาวฮอลันดานั่นเอง เข้ามาจัดตั้งบริษัทที่เรียกว่า East India ขึ้นนะ Dutch East India ขึ้น บริษัทนี้ได้รับสิทธิ์จากรัฐบาลแห่งเนเธอร์แลนด์ค่ะ มอบสิทธิ์ขาดเลยในการปฏิบัติหน้าที่นะคะในอาณานิคมในทวีปเอเชีย นะมีการสร้าง เมืองปัตตาเวียขึ้นนะคะให้ชาวพื้นเมืองนะในเกาะชวาเพื่อเป็นศูนย์กลางของการค้าของฮอลันดานั่นเอง ชนชาติต่อไปที่จะเข้ามาในอินเดียก็คืออังกฤษนั่นเองค่ะ อังกฤษเข้ามาเนี่ยมีการจัดตั้งเป็นบริษัทอินเดียตะวันออกขึ้นฝั่งที่เมืองสุรัตนะคะบนชายฝั่งคุชรานั่นเอง แล้วก็เดินทางไปถึงราชสำนักโมกุลนะคะที่เมืองอัครา ซึ่งตรงกับสมัยของพระเจ้าจาหันกรีนั่นเองนะคะแล้วก็มีการจัดตั้งสถานีการค้าประจำที่เมืองสุรัตเป็นแห่งแรกเลยค่ะ อังกฤษถือว่าค่อนข้างประสบความสำเร็จอย่างมากเลยค่ะในการเผยแผ่อิทธิพลในอินเดีย เพราะอะไร เพราะอังกฤษไม่สนใจ ที่จะเรื่องของเผยแพร่คริสตศาสนา อังกฤษเข้ามาวัตถุประสงค์คือเพื่อค้าขายเท่านั้น ดังนั้นก็เลยทำให้ชาวอินเดียเปิดรับอังกฤษค่อนข้างจะมากเลยค่ะทำให้อังกฤษเนี่ยมีการตั้งสถานีการค้าตามเมืองชายฝั่งต่างๆ ค่อนข้างจะมากนะคะ จากนั้นอังกฤษก็ค่อยๆขยายเข้าสู่ยึดครองอินเดียทีละน้อยทีน้อย แต่เป็นไปอย่างต่อเนื่อง อีกชนชาติหนึ่งที่เข้ามายัง อินเดียก็คือฝรั่งเศสนั่นเอง เป็นชาวตะวันตกอีกชาติหนึ่งเลยค่ะที่เข้ามาที่อินเดีย เข้ามาถือว่าเป็นคู่แข่งคนสำคัญเลยของอังกฤษในอินเดียค่ะนะคะ เข้ามาก็คือจะเป็นบริษัทของฝรั่งเศสนั่นเองนะคะ รัฐบาลฝรั่งเศสก็ตั้งบริษัทอินเดียตะวันออกขึ้น บริษัทฝรั่งเศสแตกต่างไปจากบริษัทอังกฤษและก็ฮอลันดาค่ะ เนื่องจากเป็นบริษัทที่ตั้งขึ้นโดยรัฐ จึงมีฐานะเป็นองค์กรของรัฐมากกว่าอังกฤษ นะคะ สถานีการค้าแห่งแรกก็คืออยู่ที่เมืองสุรัตเช่นเดียวกันค่ะ ต่อมาก็ย้ายไปอยู่ที่เมือง ปอนดิเชอรี แล้วก็มีการตั้งสถานีการค้าที่เมืองอื่นๆนะคะ อีกหลายๆเมืองนะคะในอินเดียค่ะ อังกฤษกับฝรั่งเศสเนี่ยแข่งกัน แข่งกันที่จะมีอิทธิพลนะคะในอินเดียนะแข่งกันอย่างมากเลยนะคะระหว่างอังกฤษแล้วก็ฝรั่งเศสนะคะแข่งกันเพื่อจะแสวงหาผลประโยชน์ แล้วก็อังกฤษกับฝรั่งเศสก็ต่อสู้กันทั้งสนามในยุโรปเองต่อสู้กันมาอย่างยาวนานมากจนกระทั่งเกิดสงครามที่เรียกว่าสงคราม7ปีขึ้นสงคราม7ปีเนี่ยมีผลยังไงมีผลคือฝรั่งเศสแพ้พอฝรั่งเศสแพ้ก็เลยส่งผลให้อิทธิพลของฝรั่งเศส ในอินเดียก็หมดไปด้วยทำให้ ชนชาติที่มีอิทธิพลในอินเดียเหลืออยู่ชนชาติเดียวก็คืออังกฤษนั่นเองอังกฤษก็เลยเข้าครอบครอง แคว้นต่างๆค่อยๆครอบครองไปเรื่อยๆจนกระทั่งมาถึงเหตุการณ์หนึ่งที่ชื่อว่าเหตุการณ์ที่เรียกว่ากบฏซีปอย เป็นกบฏที่ทหารพื้นเมืองนะคะเกิดเรียกร้องนะคะแล้วก็เกิดทำการกบฏขึ้นเหตุการณ์กบฏครั้งนี้มันนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงที่สำคัญของอินเดียอย่างมากก็คือทำให้รัฐบาลอังกฤษใช้สาเหตุนี้ นะสาเหตุของการเกิดกบฏสีปอยนี้ค่อยๆเข้าครอบครองอินเดีย นะคะจากเคยที่ครอบครองทีละแคว้นทีละแคว้นคราวนี้ก็เลยครอบครองอินเดียทั้งหมด ส่งผลให้อินเดียในช่วงเวลานั้นก็เลยตกอยู่ภายใต้การปกครองของหรืออาณานิคมของอังกฤษนั่นเองนะคะรายละเอียดที่น่าสนใจอีกเยอะแยะมากมายเลยค่ะนักศึกษาสามารถหาอ่านได้นะคะในเอกสารการสอนค่ะ